ครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ
ผู้ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคตาผู้บารมีขอให้
อ้าวหนึ่งสองสาม
สิ่งยาสิ่ง ก็กราบวันทาบารมีทุกพระองค์ แทนให้ตำบานาขอให้กาทำก่อนลูกหลานไป อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานบังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเบาคำ อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหย้อนอ่อนกายนวลเทพไทยกายทิพย์แปลงกายลูกรำถวายให้ปู่ฟังจึงก่อน
ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับเนาะเป็นบรรยากาศที่สวยงามครับโยกะ
เรียบหลายคนเลื่อนลงไล่คือเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าท่านเหมือนขนมแม่สุพรลงให้แล้ว
ครับ ครับผม
ค่ะเด็กหญิงกองกอยค่ะเด็กหญิงกองกอยค่ะ
เด็กหญิงสมพร ครับ ครับ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับเนาะครับกับ ผู้กาเฮ็ดให้ลูกหลานได้หัวได้ยิ้ม
ค่ะได้คลายเครียดเนาะค่ะ
ได้หัวได้ยิ้มครับ ครับคือว่า เป็นครับเจวันกานะจำได้ป่ะครับนั่นผมจำเจวันได้ว่า ครับอันนี้ครับ ครับ เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะครับกูกะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้หัวได้ชื่นได้ดีใจครับผม
ค่ะต่ออายุให้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับกะเฮ็ดให้คนมีชีวิตชีวาครับจากไม่ง้อยเงาเงาครับกะเฮ็ดให้ชื่นบานได้ครับผม
ได้หัว เว้านัวหัวมวนเนาะ
วันนี้ฉันอยากจะมาเอา
ค่ะ แค่งานตัวค่ะ
ไม่ทำได้
การน้ำมันหัวตะลุดค่ะเนี่ย
มา เอาเจวันมาใกล้ๆนะครับมาใกล้ๆนะครับ
ไป
เอาน้ำมันหัวตะลุดค่ะ
ง่ายๆก็
ครับผม
ไป
นี่แหละครับพระเอกสามหาครับ
ยามใดก็บ่ไปจังแม่นเปื่อแม่นเบื่อมันเกียนก็บ่แต่
แจ้งกับพวกมา
สมุดหนังสือกับว่าค่ะ
วันนี้พี่จะไปไต่หู
โอ้
ไปไต่หู
ไม่ได้ค่ะเกี่ยวเกี่ยว
เพื่อน
ก็ได้
คืนไปไต่หูคืนไม่เห็นมัน ว่าคอยมันแปลกแค่ไหน ไม่ได้ก็อยากจะไปไป จะเป็นปีแล้วว่าเป็นเด้จะเพื่อโทษเอาเหลือไว้นี่เพื่อแต่ ว่าไป
คนรับสมัครอยู่บ่ค่ะนักเรียนบ่สมประกอบ
วันนี้ เป็นงานประจำบุญวัดบ้านเรา
เฮ้ย
ชวนผัวไปเที่ยวซักผ้า
นี่ เพื่อนเลยเว้ย
วันนี้
กูก็ตายแล้ว
ไม่ต้องนั่ง
<laughs>
วันนี้ไม่ว่างไปจะไปไต่หูคอย
เจบ้านแจ้ง
ใจ
ครับผม
คุณไปอยาก
เมันได้มันหอนมัน
พี่น้อง พวงไปหา
เพิ่นว่าซื้อกลับไปกลับมานะ
อืม
ว่าเลขมันสิมาเก้าตลอด
ค่ะ
ครับบัดนี้ฝันว่าเมื่อคืนฝันว่าออก7799ช่วงเที่ยงๆนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดสิลุ้นก็ลุ้นกันได้นะครับเนาะ
ค่ะ
7799หรือ7997ใส่กันหมุนไปหมุนมานะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
เพราะตัวนี้มันพวกมือ <laughs> วันขนาดบ่ได้มาถ่ายคลิปยังถูกอยู่
<laughs> ค่ะ
<laughs> ได้เต็มๆวันก็62ไปออกเลขรถกระบะ
ค่ะ
ออก62นะครับก็ได้อีกเว้น
ค่ะ62ช่วงแลงหรือช่วงค่ำ
ช่วงกันเที่ยงครับ
ช่วงกลางวันเที่ยงเนาะค่ะ
นี่คือครึ่งเสร็จแล้วนี่ช่วงที่เที่ยงผมออกประจำเลย
ค่ะ
นี่ฝันว่าออก7799เอ้ามันคือออกจังซี่ออกเลขแปลกๆนะ <laughs> มันมาเป่าแต่ว่า มั่นใจว่ามา 7 มา7กับ9นะ
เอาเพิ่นได้ทายอยู่บ่นี่
สิได้ยินอยู่บ่ <laughs> มันบรรยากาศเป็น
ปูมาแล้วบ่
คนกำลังมาเรื่อยๆ
บ่ปู ตามาแล้วติ
มาแล้ว แล้วออกไป
ฝากบ่ ฝากกล้องบ่
เนี่ยห้องเป็นไรไหม
อายเฮ็ดหยัง
บ่อายจังไดบ่ก็ใส่ชุดนักเรียนมาเต้นเลขก็บ่
อายทำไม จะอายทำไมหรอจะตานักเรียนก็มีแต่คนงามๆเนาะ
ค่ะรอค่ะรอ
บักคักมาเลยนะ
ขึ้นมา
มาคักมาแน่ เอ๊ะ มาเปิดแต่ผักก่อนนักเรียนเถอะ ปาดที่เขาปาดที่เขาพ่อกะรอมาบอกเลยของพ่อเอา ไม่ธรรมดา
อาจารย์
เท่ค่ะ กระปี้กระเป๋าเนาะ
ขอรับทั้งพี่ก่อน
ยิงเลย
ทั้งไหน
ทั้งขวา
ทั้งยกขวากะว่ามา เอามาดูมา เออ อีร่างหลานพอมาแบบมา อ้าว ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหมาสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา กิจการงานก็ให้เจริญก้าวหน้าเด้อลูกเด้อ เฮ็ดอิหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอิหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยอานิสงส์การกินการทาน อีนั่งราพูดกระเป๋านั่นว่า
จ้า เอายามาถวาย
เออ พูดตากระเป๋าให้พ่อ พ่อบอกว่า ท้าวเวสสุวรรณลูกเก้า ทำไมลูก นำมารู้จักไหม 395 โอเคไหม ถูกต้องบ่ พ่อให้เอามาให้ 395 เนาะ ตรงเป๊ะเลย
ครับ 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 อันไอ้ท่านออกไปนะ
ตรงเป๊ะเลย นำไปปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมถวายมาลูกเนาะ
ขออภัย
ค่ะ เจริญ
พวงมาลัยกระยาง
ให้กระทั่งต้อง
ได้แล้วบ่ ปาดคือเขา ปาดคือเขา ปาดคือท้ายค่ะ มาจากเลย เออ มาขัดใส่อีกนักว่า เอาเอ้ย ปาดใส่ เดี๋ยว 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 เอาไป เอาให้มือโขกมือหลักมือโขกมือหมา สุขภาพแข็งแรง
เอกเข้าไป เดี๋ยวเอกปิดประตูแล้ว
เข้ามาแล้ว
เข้ามาปิดประตู
เจริญ เจริญ อายุวรรณะสุขะพละ
ขออนุญาตนะคะ
เออ จังมันงามคักเลย งามคักแว่นบ่ใช่ว้ายบ่
อันนี้นางใบสีปูเอ้ย
มาแล้วอีนางใบสีต่ออายุให้ 190 จำได้เนาะ
ลอตเตอรี่ก็มาให้พ่อแล้วเด้อ
มาลูกมา ได้ลอตเตอรี่มาพร้อม ป้ายที่เขาป้ายที่ท้าย 709 ได้สองใบอีพ่อเอ๋ยว่าค่ะ อีนางลอตเตอรี่
อันนั้นเอาโหลเอาอันนั้น
อันนี้ฮัลโหล ฮัลโหล นางทองดี นางทองดีเวียงพัก ฮัลโหล มี 90 และ 09 ไหม เออ ปู่ตาบอกถ้าไม่ขายไม่ได้นะ ว่าสั่นว่า ต้องขายนะ เขาก็เลยตกลงขายค่ะ ก็เลยได้โชคได้ลาภได้โชคได้มา อีนางบายศรี เออ ให้อายุวรรณะสุขะพละเจริญเจริญแล้วลูกเด้อ เจริญด้วยศีล เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยวาจา คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้อายุยืนยืน งวดนี้พ่อก็สิต่ออายุให้อีนางบายศรีอีกคือเก่า
ต่ออีกเลย
เนาะ สมได้มาหาพ่อ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่
89
ปัจจุบันอายุ89แล้วพ่อเพิ่มให้19เอามาเพิ่มอีก 19
เอา
เพิ่มอีก 19 ปีที่ปู
เนาะ เพิ่มอีก19ปีให้อีนางบายถือ
อื ม
โอเคนะปูนะ
อายุมั่นขวัญยืนโอเคไหมลูกเนาะ
สาธุสาธุปู
จ้า
ได้ร้ายได้ร้ายว่ามันเบาเก่งนะว่ามันของ
ครับ
ถึงไหนถึงกันเนาะปูเนาะ
เก่งนะ ถึงไหนถึงกันเอาบ่อีนางบายถือ
โอเค
เห็นว่าว่าหันพ่อกระโตใหาย190
ครับ
เมื่อมีพ่อโตใหายอีก19ปี
จ้า
บวกใช้กัน19ปีนะลูกเนาะ
จ้า
เออเพิ่มใหายคือแบบ ปกติ89มันว่าลูก
จ้า
เพิ่มขึ้นไปอีก19แล้วลูกเด้อเพิ่มไปอีก
ถ่ายรูปอยู่บ่ จ้า จ้า
ไม่เป็นไรนะพอเราให้เราจะเริ่มบาท
กับบรรยากาศนี้ก็
บาทนี่ของผู้ใด
เอาทั้งไหนเข้าเราจะได้ถอย
มาจากหนองบัว
จะเอา
ใส่อาจารย์
จานอยู่ใส่
น้องนึง
หลายปีแล้วปีแล้วคือได้มาหาพอมากราบข้าเรา
โอ้น้องว่า นี่จากกันหนองบัวลำพูจ้าปู
ถึงสถานที่อันนี้หนองบัวลำพูใช่ไหม
จ้า FC ปูหนองบัวนะจ้า
มาเห็นปูกับมาเห็นแล้ว เข้าไป
มันหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่
เข้าไปแม่ตุ้มเข้าไป ค่ะมันสิ่งของเบิ่งค่ะ
หมา ดีใจร้ายเหมือน
ดีใจหลายจ้ะ
เดี๋ยวอีพอ
เห็นนักเรียนมารายงานตัว
อีนางใบสีกลับกันเด้อ
เดี๋ยวไม่แห้งจังมาใหม่แล้วลูกเริ่ม
อย่าฟ้นกลับแม่กินข้าวน้ำกันก่อนน่ะ
จ้า
ค่อยมาใหม่
ใบสีก็มาให้เรียบร้อยเลยเด้อพอเด้อ
ไม่ใส่ชุดนักเรียนมา
ปูพอยังบ่อนุมัติ
รับสมัครบ่นี่ปู
พอบ่อนุมัติเด้
ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนมาเดี๋ยววันหน้าลูกเนาะ
จ้า
จ้างวดหน้านะจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเด้อ
ใบสีก็มาให้เราเด้อปูเด้อ
โอเคโอเคเอาได้รางวัลอยู่แบบได้ 19 บาทนะ
เราไปแล้ว
ลูกเด้อ
เราสิออกไปแล้ว
ได้19 บาทแค่นั้นแหละ อ้าวอันนี้ให้
จับมานี่
เนี่ยเดี๋ยวพวกนั้น
จะเริ่ม ให้เริ่มไหลร่องให้ท่อไหลมากแล้วพอเราให้เนี่ย
พอ
ว่าจังไหน
พอเห็นนักเรียนบ่น่ะน่ะ
ไปจะได้ไหน
ปูไปจะได้ค่าเทอมบ่จ้า
พอด้วยนะ
มันเป็นจะขี้เกียจแค่ว่า
ได้กองคอย ได้กองคอย
โอ้ มาเป็นแต่งานไปหนาจะคือ
อัน ได้ยินว่าปูตาแจกอันค่าเทอมค่ะปู
ปิดประตูเขานะครับปิดประตูเขานะครับ
มาเป็นแต่งานไปหนา
กระดมแบะแล้วเนี่ยพอเพิ่น
ชอบชื่ออยู่ในว่าอีนักกองกอยมา
เสีย อันบ่มีฮอดเงินซื้อค่ะนี่เสียก็ได้ยืมเขามา
ชอบชื่ออีนักกองกอยอยู่แล้วมา จะมาตั้งชื่อให้เป็นค่ะ
กัน กันมันหลายก็จะเฝ้าเขามานะครับเด้อมันอ่างกันครับ
มาเปิด
เอาอยู่ข้างล่างก็ได้ครับอยู่ข้างล่างก็ได้ครับผม
ให้คักแม่แค่ว่า
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ
คักแม่คักแม่คักแม่อ้าวมาเปิดแต่งานเปิดแต่งานเกินนักเรียน
จ้าพอ จ้า เอาพอลูกถวายเลยเด้อพอจะได้ทยอยลง
เอามาอีนักสมพรเดี๋ยวค่อยคุยกัน
FC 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 พอคนไหนคนไหนเขาคืนขันหาแล้ว
เอฟซีร่วม ก็ดื่มไม่แห้งก็ดื่มไม่แห้งไม่ตกไม่หลับไม่ตกไม่หมาทำงานเร็วๆทำงานเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันเรียนนะ
รับไปลูก ทำงานเร็วๆจะได้ลงไป
รับแล้วรับแล้วมามาลูกมา
พอ อันนี้
มาแม่ตุ้มมาลงให้เพิ่นเข้ามา
อันนี้ของคุณชาติชายเด้อพอนี่อันนี
ชาชายไหนไห้น
ชาติชายนี่
เจ้
เอา
มาฮอดแล้ว
พ่อลูก
ไปกัน
เด้อจ้าแต่ว่าพากันบิน
พ่อ
ทาง
ซ่านจ้า
ชาติชายถวาย
ชาชายถวาย
บินซ่าน
น้ำ
นะ
น้ำมันนี่เลยเด้อจ้า
ค่ะ
หายไม่ตกไม่หลับไม่ตกไม่หมาสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายทองไหลมาทุกผู้ทุกคนทุก
เดี๋ยวบอกเราว่า เพิ่นอยากได้นั่นแหม
ถ้าบ่ได้มากกระทงใจมากเอาจังคือยัดสิฝาก
มันไฟอันนั้นแหมเฮ็ดตัวมัน
จ้า
ติ๊กไปหาจักบาทเอาเบิ้ง
จ้า
เดี๋ยวฝากแล้วมีรักกับพ่อ
จ้าเดี๋ยวค่อยฝากก็ได้พ่อคนหลายเดี๋ยว
เออจังฝากก็ได้หรอก
ต้นเงินน่ะต้นบักใหญ่เดี๋ยวแห่อันนี้ก่อนลูกลงไป
แห่สะกอนแล้วใช้ชุดนักเรียนแห่พ่อกับชุดเต้นพ่อ
จ้า
รายงานตัวด่วน
ค่ะ
นักเรียนคนไหนไม่มาเรียนเดี๋ยวติดรอ
เออ มาช้าเนี่ยมาช้า
เดี๋ยวติดรอนะใครไม่มาติดรองวดนี้เนาะ
ค่ะ
มาขักมาใหม่
อ๋อแซ่บบ่กับเขาวเช้านี้ยังเลยเด้อ
ทั้งผักอ่อนชุดจากของ
เออ
อร่อยก็อร่อยแปลกๆเนาะกับข้าว
เดี๋ยวจะเข่าคางนู่นเข่าคางนี่บ่ถนัด
แต่ว่ากะแคบอยู่นะทั้งผักอ่อนชุดรอจากของนั่น
มาแต่เช้าเลยพ่อมา
เออเด็กหญิงอะไรนะ
เด็กหญิงชดาพรจารัต
เด็กหญิงธราพรมาตั้งแต่ดึกๆว่าจะมาเฮ็ดกับข้าวให้อีพ่อกินอีพ่อถูกใจมาถูกใจ
เพราะว่าเราบัดนั้นว่าบ่เอาได้สุดแต่พ่อว่าใส่พ่อจะใส่สลองเป็นไง
แขนพอ
แขน
กระปี้กระเป๋าขึ้นมาเป็นไร
หมอนวดเป็นจังไดหมอนวด
ผ่านเดี๋ยวก็ให้ติ๊บเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราแห่ต้นเงินก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็ให้ติ๊บเดี๋ยวก็ให้ติ๊บ
โอ้ย ว่าถึกใจบ่หรอก